เชอรี่มี9 โล
นี่ค่ะ
9 โล
องุ่นไซมัสแคทค่ะ
ไหนไปดู
อันนั้นคะ กล่องละ2ช่อค่ะ สวยมากเลย สนใจไหมคะ
เอ็นเคป่าไม่ใช่แน่
ค่ะ
แปดหกคือเก่า
มีเยอะแยะเลย ค่ะ นะคะ อันนี้อะโวคาโดค่ะอะโวคาโดเปรูค่ะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ อันนี้ลูกพีชค่ะ พีชมี พีชเกาหลี พีชจีน พีช USA ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มีพลับ พลับตัวนี้จะเป็นพลับของนิวซีแลนด์ค่ะ
ใส่ป้ายหน่อย860ใส่มัดนกแก้ว
เอาของเขาเปิดมึงเจ้าสิเปิด
ไหลเหลี่ยมมันก็ปีโผล่ อันนี้25 กิโล
ค่ะ นี่ค่ะสวย
มีผู้ติดตามมาแล้วนะ
มีอยู่ หมู่พวกกัน มันบ่มีเวลาว่างไปค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นไอ้พีชสีทองค่ะ พีชแบบโดนัทค่ะ USA อันนี้ก็สวยอันนี้สวย ค่ะ อันนี้จะเป็นพุทราช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตนะ ค่ะ อันนี้ก็พุทราค่ะ มาเข้ามาใหม่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สินค้ามีเยอะเลยค่ะ นี่นะคะ
ดาราเด็กสวยกันได้
ตอนนี้ลูกค้ากำลังเข้าร้านเยอะแยะเลยค่ะ
ถ้วยทองเบอร์9ลดได้ไหมคะ
3,600ค่ะ
นี่ก็มีส้มค่ะอันนี้ส้มเป็นของ
เอาไปก็ได้
ส้มซันคิดของออสเตรเลียค่ะ
ไม่ใช่อันนี้บอก
นะคะ
อ๋อนี่ใส่ติดไปตั้ง9 โล
ค่ะอันนี้จะเป็นลูกค้า
จ้ะ อันนี้ ลังเล ได้36
ค่ะ
เพราะมันได้ตัวเบอร์ 9.5 มัน
นี่นะคะดูเชอรี่ไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเปิดเชอรี่ให้ดูนะคะนี่ค่ะ เชอรี่ลูกใหญ่ๆเลย นะคะ นี่เชอรี่ นี่นะคะเชอรี่ ค่ะ ลูกใหญ่ๆนะคะขายราคาส่งค่ะ หรือว่าราคาปลีกก็มีนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ราคาหน้าร้านค่ะ9เบอร์9จ้ะ แล้วก็มี อันนี้เบอร์8ค่ะ5โลค่ะ อันนี้9โลนะคะ แล้วก็ อันนี้2 โลครึ่งค่ะ อันนี้2 โลครึ่งจะเป็นเบอร์8 8 ครึ่ง นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ลูกใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อร่อยไหมคะน่ากินไหมคะอร่อยอร่อยหวานกรอบค่ะ เป็นของ USA นะคะ ค่ะอันนี้เชอรี่ค่ะเชอรี่แดง คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะถ้าสนใจก็ เข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยชาแนลนะคะสวัสดีค่ะ